มาจากไหนนึกว่าไปเอาข้าว
ข้าวแม่ครัวกำลังทำอยู่ใจเย็น เดี๋ยวพาไปกินไปกิน
<laughs> กินแล้ว
เดี๋ยวพาไปกินอีกไง
<laughs>
แม่ครัวกำลังทำให้
เอา ทีมงานอภินันท์ปิ๊กจุกภาพยนตร์นี่ ฝั่งทางนี้ก็ขึ้นจอเซ็นเสร็จที่เรียบร้อยนะครับ ระบบไฟ นะครับ ยังไม่เสร็จเรียบร้อย ตอนนี้ทีมงานก็กำลังเช็คอยู่นะครับ ทีมงานบิ๊กจุกอภินันท์นะครับฝากให้อีกจอหนึ่งนะครับ กับ ภาพยนตร์ของอภินันท์ภาพยนตร์ นะฮะ เจ้าภาพท่านใดต้องการที่จะ ต้องการหนังสักจออย่าลืมนะครับติดต่อได้ที่ 0819660324 อภินันท์ภาพยนตร์จอเรียบร้อยนะ ยังไม่เต้นนะครับนางรำ น่าจะลอง จังหวะเพลงก่อนลองเสียง อยู่ฝั่งโน้นนะฮะ3 จอนะครับอันนี้เป็นจอ แรกนะครับอภินันท์ภาพยนตร์นะครับจอที่2ก็จะเป็นพจน์ฟิล์มจอที่3ฝั่งถนนอัครภาพยนตร์นะครับ อยู่จัดฉายที่ วัด พุทธสมพรนะครับงานอายุวัฒนมงคลแล้วก็ฝังลูกนิมิตนะครับ3 คืนด้วยกันครับตั้งแต่วันที่4 5 6นะฮะเดือนกุมภาพันธ์ 2568 นะครับงานนี้นะ ยาวครับผม3 หน่วยด้วยกันคอยดูวันพรุ่งนี้จะมีอีกหน่วยมาไหมน่าจะไม่มีครับน่าจะ3 จอแค่นี้แหละ ยาวนะครับ นานๆทีก็จะมีหนังกลางแปลงแบบ หน่วย3 หน่วยแบบนี้นะครับ น้อยมากที่จะมีนะครับในเขตอีสานใต้บ้านเรานะครับ ที่ก็มีมาฉายนะแต่ทุกปีปีก่อนๆนะครับแอดมินเคยมาครั้งหนึ่งก็จะมีหนัง ตอนนั้น5 จอนะฮะ ก็จะมีจำปีภาพยนตร์อภินันท์ภาพยนตร์นะครับตอนนั้นพดฟิล์มด้วยนะฮะ แล้วก็จะมีเมืองใหม่อยู่ตรงโน้นนะฮะ แล้วก็อะไรแล้วนานแล้วลืมมาตังภาพยนตร์นะฮะตอนนั้น หลายจอด้วยกันสำหรับปีนี้ก็3 จอนะครับ ก็มีแค่นี้นะฮะ <laughs> ตลกเมื่อวานนะครับมาแบบ มาก่อนนะครับงานจริงวันนี้นะมาเมื่อวานมาที่3มาก่อน ผิดหวังนะครับ <laughs> ผิดหวังแต่วันนี้ไม่ผิดหวังนะครับโอเคแล้ว ได้ดูได้ชมนะครับอย่าลืมนะครับมาเที่ยวมาชมได้ที่ วัด พุทธสมพรนะครับตำบล หรือบ้านโนนแดงนะครับตำบลสแกโพรงอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ วันที่วางวันที่4 5 6นะครับ จัดไปครับผม